ถ้าอยากปลูกผักที่ขายได้ราคาสูงกว่าท้องตลาดทั่วไป ถั่วลันเตา คือทางเลือกที่น่าสนใจมาก 1. ได้พืชเศรษฐกิจราคาดี ถั่วลันเตาจัดเป็นผักเกรดภัตตาคารที่มีราคาสูงกว่าถั่วทั่วไป เป็นที่ต้องการตลอดปีในร้านอาหารจีน และร้านข้าวต้มโต้รุ่ง ทำให้เป็นพืชที่สร้างรายได้ต่อไร่ได้สูง 2. ได้ทานผักรสหวานกรอบตามธรรมชาติ จุดเด่นคือรสชาติที่หวาน และเนื้อสัมผัสที่กรอบมาก โดยเฉพาะถั่วลันเตาหวานที่ทานได้ทั้งฝัก นำไปผัดน้ำมันหอย หรือลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อย 3. ได้แหล่งโปรตีนจากพืช ถั่วลันเตาอุดมไปด้วยโปรตีน วิตามิน B และวิตามิน C 4. ได้พืชที่ช่วยบำรุงดิน ถั่วลันเตาเป็นพืชตระกูลถั่วที่มีคุณสมบัติพิเศษในการตรึงไนโตรเจนลงดิน ช่วยปรับปรุงสภาพดินให้ร่วนซุย และอุดมสมบูรณ์ขึ้นสำหรับการปลูกรอบต่อไป หากคุณสนใจอยากปลูก เราแนะนำเมล็ดพันธุ์ในตะกร้าไว้แล้วนะคะ เป็นพันธุ์หวานพิเศษที่ฝักใหญ่ กรอบ อัตราการงอกสูง ปลูกประมาณ 2-3 เดือน ก็เริ่มเก็บผลผลิตไว้ทาน และสามารถขายสร้างรายได้